ลูกเขายังอยู่นี่อยู่เลย
เป็นไรอ่ะ
อันนี้ลงนิดนึง
อยู่ดีๆมันแตกเอง
เห็นยังโอเคไหมโอเคไหม
เดี๋ยวแม่ยุ่งแต่กับเสาไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับรถคนอื่น
เฮ้ย ขย่งทำไม
ไม่ใช่
มันบอกให้เห็นด้วย
ขย่งทำไม
ย่อ
กล้องนี้หน่อย
อ่ะกล้องฝั่งซ้ายขวาไปไล่ไปเรื่อย
เป็นนักเสียวบอก
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเท้าใช่ไหม
ไม่มี
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เน็ตที่เน็ตขย่งไปอะพี่ถ่ายแต่ส่วนล่างหมด ล้อเล่น
เมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายเท้านะ
เออไม่มี
พี่ถ่ายวะ พี่ถ่ายเต็มเท้า
อย่างนี้เลย
ฝามาก
คันหู
บ๊ายบายค่ะ
ตายไหม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฮะ
เราจะรีบตาม
ได้ได้แต่ได้มือนะ